ผมดูแล้วคงจะไม่มี โอกาสที่จะกลับมา เย็นเลยฮะ สภาพอากาศคงไม่กลับมาเย็นฮะ คงจะร้อนขึ้นทุกปีนะ เท่าที่สังเกตมานะครับ จะ ทำให้ กลับไปเย็นเหมือนเดิมคงไม่ได้ฮะเพราะว่า ป่าไม้มันหมดไปแล้วครับ
เกษตรวัยชรามาแล้วครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
นะ มีการทำลายป่าไม้ทุกคนบนโลกนี้ฮะ คนบนโลกนี้ นะ ส่วนใหญ่ ก็จะทำลาย นะทำลายทรัพยากรธรรมชาติไปหมดแล้วครับก็คือ ผู้นำประเทศฮะผู้นำประเทศของ ทุกๆประเทศฮะหลายคน ไม่ใส่ใจฮะไม่ใส่ใจกับธรรมชาติ นะ ก็คือทุกคนจะมุ่งเน้นในเรื่องของ ความเจริญฮะความรุ่งเรืองความสะดวกสบายนะผู้นำประเทศจะไปใส่ใจเรื่องนั้น ก็จะไปมุ่งเน้นแต่ในเรื่อง อุตสาหกรรมนะ ความเจริญซึ่งอุตสาหกรรมและความเจริญพวกนั้น จะนำมาซึ่ง การ ใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองฮะนะใช้อย่างสิ้นเปลืองเลยทุกคนบนโลกใบนี้ ทุกคนจะมีความคิดเหมือนกันหมดนะครับ ก็คืออยากใช้ชีวิตที่สุขสบายนะอยากร่ำรวยเงินทองนะ แต่ลืมนึกถึงความจริงไปครับ เพราะสิ่ง สบายเหล่านั้นที่จะได้มาก็คือการทำลายธรรมชาตินะ ให้หมดไปทุกวันทุกวันทุกปีนะ จะสังเกตดูได้ครับนะทุกวันนี้จะร้อนขึ้นร้อนขึ้นทุกปีนะร้อนขึ้นมันไม่มีเย็นลงนะครับ เพราะความเป็นจริงแล้ว ต้นไม้จะถูกตัดหมดนะนะ ถูกตัด ไปทำอุตสาหกรรมเข้าอุตสาหกรรมหมดนะ ไปสร้างความเจริญรุ่งเรืองหมดฮะ ก็คือธุรกิจ นะผู้นำประเทศแต่ละประเทศก็จะสนับสนุน ทุน นะทุนนิยมนะทุนนิยม สนับสนุน ให้ช่องทางนะ แต่ไม่มีการที่จะ สนับสนุนเอาจริงเอาจังกับการที่จะมาปลูก ต้นไม้ทดแทนนะ ทรัพยากรมีแต่ นำออกไปใช้นะทุกวันทุกปี นะแต่ไม่มีการ ปลูกต้นไม้ชดเชยไม่มีเลยครับไม่มีนโยบายไม่เอาจริงเอาจังผู้นำไม่เอาจริงเอาจังเลยครับ ไม่สนใจนะไม่สนใจ สภาพทุกวันนี้ก็เลยเป็นอย่างเงี้ยร้อนนะร้อน การที่เรามีเงินเยอะๆเนี่ย มันไม่สามารถที่จะมาซื้อความร้อน นะ มันไม่สามารถที่จะซื้อทรัพยากรธรรมชาติที่มันหดหายให้กลับคืนมาได้ครับ เงินทองไม่ใช่สิ่งสำคัญในการดำรงชีวิต เงินทองมันแค่ การใช้นะการลุ่มหลงนะการอยากได้ มันไม่ใช่สิ่งสำคัญนะฮะในการดำรงชีวิต การดำรงชีวิตสิ่งที่สำคัญก็คือ ทรัพยากรธรรมชาติครับ เพราะว่าธรรมชาติบนโลกใบนี้ ก็จะสร้างทรัพยากรมาให้สมดุลอยู่แล้ว ในเรื่องของการดำรงชีวิตนะทั้งคนและสัตว์ สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างสุขสบายนะฮะ เพราะว่าสร้างอาหารไว้ฮะพืชผักผลไม้ชนิดต่างๆนะ ก็เกิดห่วงโซ่นะธรรมชาติสร้างความสมดุลมาให้แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตอย่าง ไม่ ลุ่มหลงนะฮะแต่ว่ามนุษย์ครับนะ มันเกิดเกิดจากมนุษย์ทางนั้นเลยครับเนี่ย มนุษย์ที่ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ประเสริฐนะฮะ มนุษย์บอกว่าตัวเองนี่เป็นสัตว์ประเสริฐนะครับแต่ว่ามนุษย์คิดค้นเทคโนโลยีนะฮะ นวัตกรรมขึ้นมานะ สร้างความเจริญให้กับ ความร่ำรวยนะ แต่ว่าลืมไปฮะ มนุษย์ลืมไปว่านวัตกรรมและความร่ำรวยเหล่านี้ความสบายเหล่านี้ สิ่ง ที่ ผลลัพธ์ที่มันออกมาก็คือ ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างสิ้นเปลืองนะ ผลกระทบก็เลยก็ออกมาเหมือนปัจจุบันนี้นะ สภาพอากาศแปรปรวนนะ มีภัยพิบัติเกิดขึ้นมากมายนะแต่ผู้นำ ประเทศแต่ละประเทศก็ยังนิ่งดูดายนิ่งเฉยนะฮะ ไม่สนใจใยดีไม่เอาจริงเอาจังนะ ไปมุ่งเน้นเอาจริงเอาจังแต่ในด้านอุตสาหกรรมธุรกิจ นะมุ่งเน้นเรื่องนั้นอย่างเดียวครับ มนุษย์ทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองทั้งนั้นนะ สัตว์ป่านะสัตว์ป่าทุกวันนี้ไร้แหล่งทำกิน นะไร้แหล่งที่หาอาหารก็เพราะมนุษย์ครับนะมนุษย์เบียดเบียน นะมนุษย์เบียดเบียนทำลาย ที่อยู่อาศัยนะทำลายแหล่งอาหาร สัตว์ ไร้นะไร้แหล่งที่อยู่ ไร้แหล่งอาหารนะ สัตว์บางชนิดนะบางชนิดถึงกับสูญพันธุ์ไปเลยครับนะเพราะฝีมือของมนุษย์นะมนุษย์ที่ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ประเสริฐนะ แต่ว่า มนุษย์กับ คิดค้นนะฮะคิดค้น เทคโนโลยีนวัตกรรมขึ้นมาเพื่อทำลายทรัพยากรธรรมชาติ นะ แต่ ไม่ใช้ความฉลาดนะไม่ใช้ความฉลาด คิดค้นนวัตกรรมขึ้นมาทำให้โลกนี้มัน มีความสมดุลนะ กลับคิดไม่ได้ฮะ ทุกวันนี้มนุษย์กลับคิดไม่ได้ มนุษย์กลับใช้ความสะอาดของตัวเองคิดไม่ได้ฮะหรือหรือคิดได้แต่ว่าไม่สนใจนะ จะทำยังไงให้โลกนี้มัน มันหายร้อนนะก็ทุกวันนี้ก็ผลมันก็ปรากฏออกมาแล้วชัดเจนนะฮะว่าสภาพอากาศมันร้อนขึ้นมันแปรปรวนขึ้น ทุกปีทุกปีฮะ แม้แต่น้ำแข็งขั้วโลกนะฮะ ยังทนความร้อนไม่ได้ฮะเพราะฝีมือของมนุษย์นะ ความเป็นจริงแล้วชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยฮะ ไม่จำเป็นต้อง ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างสิ้นเปลือง เพราะว่าธรรมชาติก็ สร้างความสมดุลมาให้แล้ว ผักผลไม้ มีกิน แต่ว่ามนุษย์ กับ ใช้ อย่างสิ้นเปลืองนะฮะ นะ อย่างเสื้อผ้าอย่างเงี้ยฮะ ก็จะเห็นอยู่ฮะเสื้อผ้า ยังไม่ทันเก่าเลยฮะ สมัยก่อนนี่เสื้อผ้าขาดยังเอามาปะได้แต่สมัยใหม่นี่ เศรษฐกิจรุ่งเรืองจัดครับนะฮะเสื้อผ้ายังไม่ทันเก่าเลยครับ นะ ถูก ชักจูงนะถูก มอมเมาฮะ ว่าตกรุ่นนะตกสมัยตกยุคไม่ใช้แล้วครับนะทิ้ง นะทิ้งนะซื้อ ซื้อแบรนด์ยี่ห้อใหม่ๆนะมาใส่จะได้ดูทันสมัยด้วยดูกระแสสังคมนะ ก็จะถูกปลุกปั่นนะฮะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับไม่ว่ารถยนต์อุปกรณ์ที่เครื่องใช้ต่างๆนะอย่างรถนี่ก็ ก็ยังใช้ได้อยู่ฮะ นะก็แต่ว่า รุ่นใหม่ๆออกมา ฮะรุ่นใหม่ๆออกมาก็ มีสื่อโฆษณาออกมาว่ารุ่นใหม่ดีนะดีกว่ารุ่นเก่ารุ่นเก่าตกรุ่นนะ เราก็ไปเชื่อครับนะทุกคนก็จะไปเชื่อ ก็จะไปออกรถรุ่นใหม่มาใช้ครับเพื่อ ตามยุคตามสมัยเพื่อทันสมัยฮะแต่รถที่ใช้ ตอนแรกก็ยังใช้ได้ดีอยู่ฮะ นะ ก็เปลี่ยนใหม่ครับนี่คือความสิ้นเปลืองฮะ นะความสิ้นเปลืองความลุ่มหลงความต้องการนะ ของสังคมนะ ก็ทุกอย่างฮะทุกอย่างที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันต้องมาจากทรัพยากรธรรมชาติครับ แหล่งที่มานะที่ผลิต นะฮะ มันใช้กันอย่างสิ้นเปลืองนะฮะ สังเกตดูทุกอย่าง อาหารก็เหมือนกันครับนะฮะก็กินกันอย่างสิ้นเปลืองนะฮะนะฮะ อุดมสมบูรณ์มากครับ แต่ว่าลืมนึกถึงความจริงไปครับนะ ถ้าธรรมชาติ มันถูกทำลายไปมากนะทรัพยากรถูกทำลายไปมากทุกปีทุกปีเนี่ย มันก็มีผลกระทบออกมาเหมือนทุกวันนี้เห็นชัดเจนนะครับชัดเจนต่อไปก็จะร้อนระอุนะ อาชีพ ที่ปลูกผักและผลไม้นี่ก็เลี้ยงสัตว์นี่ก็จะไปก่อนเลยครับ เพราะว่า ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลฮะนะ ถึงตกมาก็ตกมาอย่างรุนแรงฮะ ก็จะสร้างความเสียหายน้ำท่วมเกินเหตุนะ เกิดความเสียหาย พอไม่มีฝนตกก็แล้งจัดร้อนระอุนะจนพืชผักผลไม้การเลี้ยงสัตว์ก็เสียหาย ต่อไปก็คงจะเกิด สภาวะขาดแคลนอาหารนะครับ นะฮะ ทีนี้ก็จะเห็นความจริงเกิดขึ้นว่า มีเงินมากเท่าไหร่ก็ไม่สามารถอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้ได้ นะมีเงินมากมายเท่าไหร่กองท่วมหัวแต่ถ้าเกิดสภาพอากาศแปรปรวนนะ มีเหตุ ภัยอุทกภัยนะ ความร้อนนะ มันจะอยู่ได้ไงฮะเงินไม่สามารถซื้อสิ่งเหล่านี้ให้เป็นปกติได้ซะแล้วครับนะ มีเงินก็ใช้อะไรไม่ได้ฮะตอนนั้นต้องยอมรับสภาพความจริงกันนะก็อยู่กันอย่าง อย่างลำบากนะฮะนะ เพราะว่าธรรมชาติ เราไปห้ามไม่ได้ซะด้วยเดี๋ยวฮะ ฝนจะตกหนัก ลมพายุจะมาอะไรอย่างนี้เราห้ามไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันสายไปซะแล้วฮะ ความสมดุลไม่มีแล้วมันสายไปแล้วฮะ ตอนนั้นเราก็ต้องรับสภาพอย่างเดียวฮะ คงจะถึงเวลาที่ เราจะต้องตระหนักคิดถึงหลักความจริงของธรรมชาตินะ ว่าถ้า ธรรมชาติมันแปรปรวนขนาดนี้เราจะมีวิธีใดบ้างนะ ที่จะ ทำให้ธรรมชาติกลับมา ชุ่มชื้นเหมือนเดิมฮะ แต่ผมคิดว่ามันก็จะมีอยู่วิธีเดียวนะฮะก็คือต้นไม้ครับ จะหาวิธีใดที่จะ ทำให้ป่าไม้ฟื้นคืนชีพ กลับมาเหมือนเดิมนะฮะ อาจจะต้องใช้เวลา หลายสิบปีหน่อยนะฮะแต่ว่า หลักความเป็นจริงแล้วก็คือต้อง ปลูกต้นไม้เพิ่มครับนะฮะ งดการทำลายฮะ งดอุตสาหกรรมที่ทำลาย ป่าไม้ทำลายธรรมชาติทำลายทรัพยากรธรรมชาติไปฮะ งด นะแล้วหันมาเอาจริงเอาจังถึงเวลาแล้วครับ หันมาเอาจริงเอาจังกับการคิดค้นหาวิธีนะ สร้างป่าไม้ขึ้นมา เพื่อความชุ่มชื้นของโลกใบนี้จะได้กลับมานะ จะได้อยู่อาศัยกัน ได้เป็นปกติฮะ
ขอบคุณผู้ชมช่องเกษตรวัยชราทุกคนที่รับชมคลิปจนจบ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยเงินทอง ไม่เจ็บไม่จนมีเงินใช้ตลอด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ